บ้านฮาเฮ ตอน Big Cleaning พัดลม
นะนะพี่หลุยพี่อีกช่วยจุ๊บทำความสะอาดพัดลมหน่อยนะคะนะ
เออฮัลโหลสตีเฟนเหรอ สิบสองจุดเหรอ
ฮะ
ขึ้นถึงสิบสาม แล้วยังไม่หยุดแค่นั้นเฮ้ย
เล่นหุ้นอยู่เหรอคะ
อ๋อเปล่าหรอกพอดีเพื่อนพี่สิวขึ้นเนี่ยเต็มหลังเลยสิบสามจุดแล้วแม่
สังั้นน่ะพี่หลุยสุดหล่อช่วยจุ๊บหน่อยนะคะนะ
แป๊บแป๊บนึงนะแม่เฮ้ยพี่ไม่ว่างจริงพี่ขอโทษนะจุ๊บคือพี่เนี่ยกำลังกำลังติดต่อธุรกิจนำเข้าปลาเข้ามาอยู่นะพี่ไม่ว่างจริงพี่ขอโทษเออเออ
นำเข้า นำเข้าสัตว์น้ำ
เออเออ
ปลาโลมาเหรอคะ
อ๋อเปล่าลูกน้ำจะไปเลี้ยงปลากัดที่บ้าน
ตกลงจะไม่ช่วยกันเลยใช่ไหม
ไม่ช่วยแหะไม่ว่าง
ไม่ช่วยแหมจะเล่นเพิร์ดดีกว่า นี่เลยห้องเพิร์ด
อ๋อโอเคถ้างั้นใครช่วยจุ๊บจุ๊บจะยอมเป็นแฟนก็ได้
พี่ว่างพอดีเลย
พี่เองโอ้นี่ว่างไม่บอกพี่แต่แรกละเออ
โห ข้อเสนอดีอย่างนี้เออขายหุ้นให้หมดเลยนะเล่นหุ้นแล้วครับตอนนี้
โอ้โหเมื่อกี้ยังบอกเป็นสิวอยู่เลยมาพูดอะไรตอนนี้อีก
หุ้นแล้วล่ะ
นี่ให้พี่ช่วยดีกว่าให้พี่เองพี่เอง
เรื่องล้างพัดลมพี่ถนัด
นี่ค่ะพัดลม
เก่าจุงเบย
พอดีมันเป็นพัดลมเก่าทิ้งไว้ก็เสียดายจุ๊บอยากเอามาใช้ค่ะ
โอ้รักโลกซะด้วย
โอ้โห นี่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยพี่ว่าแค่เช็ดถูอย่างเดียวเนี่ยไม่น่าจะพอนะ
เออแล้วแล้วจะทำไงล่ะพี่
มันต้อง Big Cleaning ถอนออกมาทุกส่วนถอนแทนทุกซอกเช็ดถูให้มันสะอาดให้หมด
ไหนไอ้จอมยุทธมันทำยากไหมวะพี่
เฮ้ยถึงจะยากนะแต่ถ้าทำสำเร็จเนี่ยได้น้องเป็นแฟนเลยนะเว้ยยังไงก็คุ้ม
โอ้ยอย่างนี้ต้องได้อยู่แล้ว อริสโตเติลเคยกล่าวไว้ว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถมนุษย์เดี๋ยวพี่จัดให้น้องเอง
โอ้ นั่นแน่
ถอดเลยดีกว่า เนี่ย
เป็นไงแกะได้ยัง
สบายอยู่แล้วเรื่องแกะนะอยู่แล้ว
นี่แกะอยู่สิบกว่านาทีแล้วเนี่ยให้ยังไง
อันนี้มันเลาะแค่นี้ออกแล้วนี่ ชิ้นแรกออกก่อนชิ้นนี้แหละ
อ่า เอ อกว่าจะถอดได้
อ้าวอ้าว
หมุน
ยังไงล่ะเนี่ยยังไงล่ะเนี่ยพัดลมมันเสียแล้วหรือเปล่าหมุนนี่ไม่ออกนะฮะ
โอ้โหไอ้คิวมีหัวไว้ให้นกขี้ใส่อย่างเดียวไงเนี่ยฮะไอ้หมุนอย่างนั้นจะไม่หมุนออกได้ยังไง
อ้าวแล้วหมุนยังไงล่ะพี่
อืม
บ้านฮาเฮ ตอน Big Cleaning พัดลม
นี่หมุนไปอย่างนี้นะเดี๋ยวมันก็จะหลุดนะแล้วอุ๊ยเดี๋ยวก่อน
อืม อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดพวกเราเนี่ยทำการ Big Cleaning เนี่ยไอ้เจ้าพัดลมนี่เสร็จเนี่ยแล้วใครจะได้เป็นแฟนกับน้องเขาอะ
ไอ้พวกคิดถึงผลประโยชน์อย่างเดียวผมคิดไว้แล้ว
นั่นแน่
ผมวันคู่พี่วันขี้แบ่งกันแบบฉันมิตร
โอ้โหอย่างนี้ก็ดีเลยเพราะพี่ขี้หลังอาหารเช้าทุกวันนี่พี่ได้เป็นแฟนน้องทุกวันเลยอืม
ทุย คิดอะไรอยู่เนี่ยวันคู่เนี่ยคอไม่อาจไอ้คู่คู่
อ๋อ
หมายถึงว่าวันเลขคู่กับวันเลขขี้ไม่ใช่ขี้อย่างนั้น
อ๋อ เอ๊ะสับสนสับสน
เอ อนี่
<laughs> นี่ พอเราก็หมุนออกมานี่หลุดแล้วเห็นไหม
เออ
นี่ไอ้เจ้าตัวนี้นะเราเนี่ยแค่เอาผ้าเช็ดๆถูๆก็พอไม่ต้องไปล้างมันถ้าเราล้างเนี่ยเห็นไหมที่มันมีหลุมๆร่องๆเนี่ย
เอาล่ะ ครับ อ๋อ
บางทีถ้าเกิดมีหยดน้ำเข้าไปขังเนี่ยมันจะเป็นอันตรายได้
ครับ ต้องนี่พี่หลุยไม่ล้างเลยล่องตูดตัวเองยังไม่ล้างเลยเออนะฮะอ่ะใบพัดเนี่ยก็แค่ดึงออกมาออกแล้วนี่เหมือนกันนะครับ
เนี่ยอันนั้นล้างสิ ดึงออกมาถูกต้องแต่ใบพัดเนี่ยหูเห็นไหมฝุ่นเคอะคละขนาดนี้เนี่ยเราสามารถเนี่ยเอาไปฉีดล้างน้ำได้ตามใจชอบเลย
โอ้โห เต็มที่เลยครับ
รวมถึงตะแกรงหน้าตะแกรงหลังได้เลยอืม
ถูกต้องนะฮะแหมตะแกรงหน้าหน้าไปใส่มอเตอร์ไซค์มากเลยนะฮะคนละตะแกรงกันอ่านี่ชิ้นต่อไปออกไปแล้ว
อือ คนละตะแกรงกันสิ อ่า
อันนี้แหละ นี่ไม่ยาก
เออ
แหมเป็นไงล่ะครับ สะอาดเอี่ยมอ่องเหมือนกับของซื้อใหม่ พี่เลยสะบัดอยู่แล้วเรื่องพวกนี้เรื่องซ้อนไส้ทุกชอกเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยช้อนชัยซอกไหน
ซอกพัดลมสิแหมเนี่ยมันซอกเยอะเนี่ยแหละครับเนี่ย
อ๋อ
เงาแวบกิ้งเหมือนซื้อใหม่เลยล่ะครับ
ฟังแล้วเข้าใจผิด
อืม
ทำอะไรอ่ะตัวเอง
อ๋อคือว่าเราจะใส่สารหล่อลื่นที่บุชหน่อยอ่ะ
อืม
บุ๊ท
เออ
รู้จักคนใหญ่คนโตด้วยเหรอคะ
เฮ้ยรู้จักดิโหสบายแล้วทุยนี่มันจอร์จบุชประธานาธิบดีคนละบุชจริงครับอืมตลกกันนะจุ๊บเนี่ยนี่บุชเนี่ยคือนี่นี่มาดูนี่ดูนี่เห็นไหมที่เงินเงินอยู่นั้นเนี่ย
ครับแหม มองได้นี่
อ๋อค่ะ
นั่นแหละคือบุชที่ทำให้แกนพัดลมมันหมุนได้อ่า
อืม
นี่ดูท่าทางอีคิวจัดการหล่อลื่นให้มัน
โถเรื่องหล่อเลื่อนพี่ถนัดอยู่แล้ว
อ่า
จับปั๊บอึดเอ้ย
เอาจะอะไรอ่ะ
หล่อเลื่อน ได้ยังไงต๊อกเข้ามา
เออ
เดี๋ยวฉีดเข้าไปตรงรูนี้นี่ดูนะฮะเล็งดีๆแล้วฉีดเข้าไปเนี่ย
อ่าฮะ
เอ้ยมันไม่ยังไม่ลื่นเลย
ลื่นยัง มันจะไปลื่นได้ยังไงเราหันไปทางนู้นไอ้บ้าไอ้
อ๋อ
โอ้โห
โทษทีผมเล็งผิดเออต้องเข้ามาไหม ฉีดนี่ฉีดเข้าไปอยู่จุดเดียวได้แล้วหมุนเนี่ยเอา
อ่า
ตะแคงเข้าไปหน่อยเพื่อให้มันเข้าไปในรูของบูชนะครับข้างในคือเป็นลูกปืนอยู่เนาะลูกปืนหล่นไม่ไกลต้น
เอา เย้
ต่อไปต้องถอดตรงนี้นะ
อ่าถอดออก โอ้โหอีคิวอีคิวอีคิวอือหือเฮ้ยเดี๋ยว ถอดพัดลมไม่ได้ถอนต้นมะม่วงจะบ้าเหรอมันต้องทำขนาดนี้โอ้ตายตายตาย
เอาเมื่อกี้ยังไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้มือล้วนๆอันนี้ก็ต้องได้เลย
ไม่ได้ นี่มันต้องใช้แบบนี้
บ้านฮาเฮ ตอน Big Cleaning พัดลม
ปึ๊บนี่ถ้าเราจะถอดออกเนี่ยมันต้องใช้ไขควงไข
โอ้โห
อ่านี่ไขตรงนี้ออกแล้วก็ไอ้ตัวยึดเนี่ยที่ไม่ให้ไอ้พัดลมใส่
อืม แหมเรื่องไขเนี่ยพี่ถนัดเรื่องควงพี่ถนัดเหมือนกันนะ
อืมควงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปควงกันไปเดินดีกว่า
โอ้ยัง
นี่แหละเรียบร้อย
อ่า
เดี๋ยวนี้จุ๊บขอทำเองนะคะ
โอ้ยเก่งมากๆเลยจุ๊บ เฮ้ยโอ้
ทำเป็นดิดดิ้งไอ้พวกสำออยไอ้พวกตุ๊ด
โอ้โหดูดูมันด่าแล้วแกบ้าป่ะเนี่ยแกทำไมมีอยู่คนเดียววะเนี่ยยืนอยู่สามคนโอ้โหใจแคบมากนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมฝุ่นจับเยอะขนาดนี้เนี่ยมอเตอร์เนี่ยมันถึงได้ทำงานไม่เต็มที่
โห เฮ้ย
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาผ้าเนี่ยชุบน้ำเนี่ยมาเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อย นี่นี่สิเห็นไหมถอดออกมาเช็ดทุกซอกทุกมุมแบบนี้มันถึงจะเรียกว่า Big Cleaning พัดลม
อือหือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอ๊
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ฮะ
แล้วใบพัดที่เปียกอยู่ต้องทำยังไงคะ
อ๋อ
เออเปียกเปียก
นี่ไงจะประกอบเนี่ยมันต้องมีทริคเล็กน้อยไอ้ที่เปียกอยู่เนี่ยนะเราแค่หาทิชชู่มาม้วนเป็นเกลียวๆแล้วก็แยงเข้าไปในรูคอยเช็ดให้มันสะอาดอ่าอิคคิวทำ
ทำไงล่ะครับ อืม แล้วทำไมต้องขันเนี่ยเปียกก็เรื่องของมันดิพัดไปเรื่อยๆมันก็แห้งอยู่แล้วพี่
โอ้ยไม่ได้นะถ้าเกิดมีหยดน้ำเนี่ยอยู่ในนี้แล้วเกิดใส่เข้าไปแล้วเกิดมันหมุนมันจะทำให้มีสนิมได้โอ้โหถ้ามีสนิมขึ้นมาเรื่องใหญ่เลยครับทีนี้อืมเรียบร้อยไหม
อืม เออ นะอืม เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะถ้าเรียบร้อยประกอบได้เลย โอ้โหนั่งเป็นหมาลู่ลมเลยดูดิ
บูเย็นสบายเหลือเกินนะครับ
Big Cleaning พัดลมชุดใหญ่ขนาดนี้คงยืดอายุการใช้งานไปได้หลายปีเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ขอบคุณพี่อิกกับพี่หลุยมากนะคะ
ครับผม
เอ้ยไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆแค่คำขอบคุณพี่พี่รับไว้ไม่ได้หรอก
ใช่ไอ้เรื่องคำพูดเนี่ยพี่ได้มาเยอะแล้วขอเป็นอย่างอื่นได้ไหมจ๊ะ
เออเอออืม อะไรอ่ะอย่างอื่น
อย่างเช่นเป็นแฟนน้องวันขี้กับวันคู่พี่แบ่งไว้แล้ว
อ่าเขาวันขี้
เขาวันคู่สัญญาต้องเป็นสัญญาสัญญา
สัญญา
ไม่ลืมสัญญาอยู่แล้ว
ว่ามาต้องมา
แต่ว่าต้องขออนุญาตแฟนจุ๊บก่อนนะคะว่าจะให้เป็นแฟนพี่หรือเปล่า
ไอ้พวกชอบแฟนมาแกล้ง
โอ้โห โอ้โห
มาอ้างกับพี่อย่างนี้เนี่ยพี่ไม่มีกลัวอยู่แล้ว
เอ้ไม่กลัวเหรอเขาก็ไม่กลัว
เขาเคลียร์ได้อยู่นะ
แฟนจุ๊บเป็นนักมวยค่ะ
อืม
รุ่นเฮฟวีเวท
อุ้ย
ไม่เคยชนะ
เอามาคุยทำไมไอ้
โอ้ยนี่ก็ไม่กลัวเลยผักนี่เดี๋ยวก็ล้มแล้ว
เออ
ไม่เคยชนะคะแนนแต่ชนะน็อกรวด
กังฟู
เดี๋ยวแฟนจุ๊บก็จะมาแล้ว เดี๋ยวจุ๊บจะบอกแฟนจุ๊บให้นะคะว่าพี่สองคนอยากเป็นแฟนกับจุ๊บโอเคปะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลยพี่ชอบเป็นมือบนเป็นผู้ให้
อืม เออ
ไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งนั้นนี่เห็นมันบ่นอะไรอะไรนะคุยเองเคลียร์เองไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณนะไอพี่ไปก่อนดีกว่าเออเจอกัน
ฮัลโหลอ่า สิบสามเมตรนั่นเหรอเดี๋ยวเรากลับไปทาให้แหมเรื่องสิวมันต้องใช้ผู้ชำนาญเราเนี่ยเป็นมานานอยู่แล้วเรื่องสิวเนี่ยฮะเออ ผลักผมทำไมครับ
ทิป